4 วิธีเด็ดนะคะทำให้เขาคิดถึงอยากจะโทรหาคุณทั้งคืนทุกคืนเลยนะคะ 4 วิธีเด็ดนี้มีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยส่งข้อความไปหาเขาไม่ต้องเยอะ แต่ว่าใจความของข้อความคือแสดงถึงความรักความห่วงใยและความคิดถึงที่แฝงไปในนั้นด้วยโอเคไหมเนาะสเต็ปถัดไปข้อที่2ค่ะให้คุณเป็นตัวคุณเองอย่างที่คุณมีความมั่นใจ คนเรานะไม่รู้หรอกว่าความลับของความมั่นใจอ่ะจะทำให้คุณเป็นคนที่โคตรมีเสน่ห์ขนาดไหน ซึ่งความมั่นใจทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์จนใครไม่สามารถที่จะแข่งขันกับคุณได้โอเคไหมคะ ข้อที่3ค่ะตั้งคำถามที่กระตุ้นให้เขาอยากเล่าเรื่องราว หลายคนบอกว่าโค้ชขาคำถามนี้คืออะไรแค่คำถามยังไม่รู้เห็นไหม คำถามทั้งหมดมันเป็นคำถามเชิงจิตวิทยาถ้าสมมุติว่าคุณอยากให้ใครสักคนหนึ่งเล่าเรื่อง เนาะแล้วคิดไปก่อนอาจจะเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วหรือเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่เขารู้สึกว่าเขาชอบและเขา enjoy นะคะให้คุณตั้งคำถามแบบนั้นแล้วเขาจะแชร์เรื่องราวให้คุณฟังเนาะสเต็ปถัดไปข้อที่4ค่ะคือการสร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน เวลาที่เราสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันมันจะเกิดอะไรขึ้นความไว้ใจนะคะแล้วเขาสามารถที่จะแชร์เรื่องราวให้คุณฟังได้การพูดคุยกับคุณมันจะทำให้เขารู้สึกสบายไม่กดดันไม่เครียดแบบนี้นะคะเป็นไปได้ไหมอะที่เขาจะอยากคิดถึงและโทรหาคุณทุกคืนเห็นไหมคะเวลาคนเราที่ได้รับอะไรที่มันเติมเต็มหัวใจที่มันทำให้รู้สึกดีมันก็จะดีมากขึ้นซึ่งความรักนะมันเป็นอะไรที่เรียบง่ายมากๆเลยในเรื่องของความสัมพันธ์แต่สิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้คือเรื่องของเทคนิคเรื่องของด้านจิตวิทยาค่ะเป็นอะไรที่หลายๆคนคือไม่รู้โอเคไหมทีนี้คุณจะได้รู้เนาะในคอร์สออนไลน์จิตวิทยาในเรื่องของความรักที่โค้ชชะเอมสอนไว้นะคะซึ่งเวลาที่คุณเรียนปุ๊บนะกล้าการันตีได้เลยว่าคุณจะเปิดโลกกว้างในมุมมองความรักมากขึ้นคุณจะเข้าใจแล้วใช้คำว่าอ๋อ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 เป็นแบบนี้นี่เองเพราะว่าเมื่อก่อนเราวนลูปในเรื่องของความรักเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่รู้แต่เวลาที่เราได้เรียนมากขึ้นเราศึกษามากขึ้นสมองเรามีข้อมูลมากขึ้นเราจะเข้าใจธรรมชาติมนุษย์เข้าใจการทำงานของมนุษย์มากขึ้นค่ะแล้วก็ทำให้เราเปิดโลกทัศน์แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักรวมถึงในเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการเงินด้วยโอเคไหมใครสนใจเรียนติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ